อภินิหารดาบวิญญาณราชัน ตอน 108 ถึง 183 <coughs> เวรเอ๊ย เกือบจะสำเร็จอยู่แล้ว ไอ้ห่านี่ ถ้าไม่ออกมาล่ะก็ ทุกอย่างก็เข้าทางข้าไปหมดแล้ว ไอ้เด็กเวรนี่ ยู เจ้าไม่ติดต่อกลับมาหาข้าบ้างเลย ข้าเป็นห่วงเจ้าแทบตายรู้บ้างไหม ยู เจ้าป่วยงั้นรึ ใช่แล้ว ข้านั้นป่วย แต่ข้าได้ท่านลุงของข้าดูแลอย่างดี เลยอาการดีขึ้นมากแล้ว ท่านลุง ข้าขอขอบคุณท่านที่ดูแลภรรยาของข้า เรื่องราวที่ข้าได้ทำกับท่านไปนั้น ข้าต้องขออภัยจริงๆ ไม่เป็นไร แค่เรื่องเล็กน้อยน่ะนา ข้าเข้าใจอารมณ์เด็กวัยรุ่นอย่างเจ้าดี วัยรุ่นร้อนๆ วัยหนุ่มร้อนๆ ทำอะไรก็ร้อนใจไปหมด ข้าเข้าใจดี เจ้าเองก็คงจะคิดมากกับเรื่องคนรักของเจ้าเลยหงุดหงิดสินะข้าเข้าใจ แล้วพ่อของเจ้าเป็นเช่นไรบ้างล่ะ เหตุผลที่เจ้ารีบกลับมา ก็เพราะพ่อของเจ้าป่วยมิใช่หรือ พ่อของข้า หลังจากที่ข้ากลับมาบ้านแล้วเขาก็นอนหลับแน่นิ่งมาโดยตลอด ไม่ว่าข้าจะทำอะไรอาการของเขาก็ไม่ดีขึ้นเลย ข้ากังวลมาก พวกเขาต้องหลับ หากเขาต้องหลับแบบนี้ บางทีเขาอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ข้าพยายามหาผู้เชี่ยวชาญมาหลายคนแล้ว แต่ท้ายสุดพวกเขาก็สรุปออกมาว่าอาการของพ่อเป็นอาการที่ไม่มีใครรู้จักและเป็นมาก่อน ไหนให้ข้าดูหน่อยสิ แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่รีบบอกข้าเล่า ข้าคิดว่าเจ้ายุ่งอยู่ข้าจึงไม่อยากรบกวนการงานของเจ้ามากมากนัก ทูนหัวของข้า สำหรับข้าแล้วเจ้าเองก็สำคัญมากมากกับตัวข้าเหมือนกัน หากเจ้าทรมานข้าก็ทรมานได้โปรด หากครั้งหน้าเจ้าทุกข์ร้อนโปรดช่วยบอกข้าด้วยเถิดนะ ห้องปิดมิดชิด มีคนคอยเฝ้าหน้าประตู หากไม่บอกว่าเป็นห้องพักข้าคงคิดว่าเป็นห้องขังมากกว่าเสียอีก เป็นเช่นไรบ้างหรือ นี่มันคงเป็นโรคหนาวเหน็บ เพราะอาการภายในยังทรมานอยู่ ร่างกายจึงไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ แล้วข้าควรทำเช่นไรดีล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวข้าจะช่วยหาทางเอง พวกเจ้าทั้งสองอยู่ที่นี่แหละ เจ้าจะได้อยู่ดูแลอาการของพ่อเจ้าอย่างใกล้ชิด นายท่าน พวกเราทำเช่นไรดีต่อขอรับ กระผมว่ามันจะต้องเป็นตัวปัญหาสำหรับเราแน่ๆ มันเป็นถึงศิษย์ของแม่หญิงจันทรา หากมันเกิดหาวิธีรักษาได้พวกเราคงแย่กันหมดแน่ ใจเย็นก่อน หากข้าว่ามันคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ข้ารับรู้ได้ว่าเจ้าเด็กนั่นมันต้องโกหกแน่ๆ บางทีมันคงจะวางแผนจะทำอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่ เช่นนั้นโกหกงั้นรึ บางทีมันคงมาหลอกฟันยูเพื่อเอาสมบัติของตระกูลเราไปก็ได้ เฮ้อ เจ้าเด็กเหลือขอคิดเหรอว่าเมื่อมาอยู่ในเกมของข้าแล้วจะได้เป็นอิสระ หวังว่าเจ้าจะเป็นหมากที่ดีให้กับข้าได้สินะ เอาเถอะ ตอนนี้เราก็ปล่อยมันไปก่อนเถอะ สุดท้ายแล้วน้องชายของข้าก็กำลังจะตายลงในอีกไม่นานนี้แน่ เมื่อถึงเวลานั้นพวกเจ้าก็เตรียมแผนที่จะใส่ร้ายป้ายสีให้กับมัน จนยูใจสลายและยูของข้าก็จะไม่มีที่ไปจนเหลือเพียงแค่ข้าเท่านั้น ที่นางจะต้องมายอมรับ หากเป็นไปตามนี้ก็เหมือนกับว่าข้ายิงนกตัวเดียวได้นกสองตัว เข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหม ช่างล้ำเลิศเสียจริงนายท่านของข้า พวกแกบังอาจมาหยามหน้าข้าเสียได้ ยูชุน ยูหยาน ยูชุน อย่าหวังว่าจะหลุดพ้นไปจากน้ำมือของข้าได้ง่ายเสียล่ะ กลิ่นตัวนางหอมสมัดจนตัวข้าแทบควบคุมไม่ไหวแล้ว นี่แม่นางยู ทำไมก่อนหน้านี้ถึงได้พูดว่าข้าเป็น ชูชุน ข้ากลัว หากเจ้ามาช้าฝ่านี้ข้าคงถูกลุงของข้าย่ำยีไม่เหลือชิ้นดีเป็นอันแน่ ข้ากลัวเหลือเกิน ข้ากลัวพ่อข้าจะต้องจากไป และข้าก็กลัวข้าจะไม่ได้เจอเจ้าอีก ข้าขอโทษนะ ไม่ ต้องเป็นข้าสิที่จักต้องขอโทษเจ้า เพราะข้าใช้เจ้าเป็นโล่ป้องกันข้าเช่นนี้ ฮ่า ไม่ต้องกลัวอะไรอะไรแล้วแหละ ข้าจะช่วยเจ้าออกไปจากที่นี่เอง ยูหยานพ่อของเจ้าไม่ได้ป่วยหรอก ความจริงแล้วเขาถูกวางยาโดยเป็นพิษวิญญาณเยือกเย็น ตอนนี้ข้าจะต้องปลอมตัวปิดบังตัวตนกับชินเทียน เพราะอนาคตในภายภาคหน้าข้าต้องเจอกับเขาอีก วางยาพิษหรือ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อย่างไร ข้าก็เคยตรวจร่างกายของเขามาก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ก็มิเห็นจะพบอะไรเลย มันเป็นพิษชนิดพิเศษ มันมักจะหลบซ่อนและออกอาการแบบช้าๆ เมื่อผ่านไปนานหัวใจของเขาจะเย็นและแข็งจนตาย งี้สินะ ข้าจึงไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ถ้างั้นโปรดช่วยท่านพ่อข้าด้วย เจ้าช่วยเขาได้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ข้าได้ฝังเข็มหยินหยางลงไปแล้วเพื่อบรรเทาผลของพิษ หากไม่มีอะไรเกิดขึ้นพรุ่งนี้ช่วงสายเขาคงรู้สึกตัวแล้วแหละ แต่เราต้องเล่นแสดงละครต่อไปก่อน แต่ตอนนี้ชินเทียนควบคุมไว้หมดแล้ว พวกเราจะทำอะไรได้งั้นหรือ ถ้าข้าจะทำอะไรก็ไม่มีใครหยุดข้าได้ อย่างเขาจะทำอะไรข้าได้ เชื่อข้าสิว่าข้านั้นทำได้ ข้าต้องหลับลงให้ได้ เวรเอ้ย ข้าไม่น่าบอกกับนางเช่นนั้นเลย เจ้ามานอนกับข้าจริงๆหรือ เดี๋ยวข้าไปนอนตรงอื่นให้ก็ได้นะ ข้ากลัวชิงเทียนจะเข้ามาเห็นน่ะ ฟึ ยูหยาง ข้าจะทำอะไรของข้ากัน บัดซบใจเย็นก่อนตัวข้า ข้าไม่ควรจะทำเรื่องบัดสีเช่นนี้ นึกถึงลิ่วเสียนให้ดีนางกำลังรอข้าอยู่ ข้าจะผิดต่อนางมิได้ พี่ชุงชิน พี่ชุงชิน ลองเดาดูสิว่ามีอะไรอยู่ในผ้าคลุมข้า อาจารย์ 8 แล้วนะ หน้าเป็นลิวเซียน แต่ร่างกายเป็นยูหยานเหรอ <laughs> นี่ข้าฝันไปงั้นหรือ นั่นใคร นี่มันผู้ใช้จิตวิญญาณต่อสู้ ปล่อยจิตวิญญาณต่อสู้ออกมาเช่นนี้แสดงว่าเป็นคนรู้เรื่องภายในสินะ คงจะเป็นใครสักคนในตระกูลฉิน และคงได้รับหมายมาจัดการกับข้า ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแหละ ข้าช่วยเจ้าออกไปจากที่นี่เอง ยูหยานพ่อของเจ้าไม่ได้ป่วยหรอกความจริงแล้ว นี่ตอนซ้ำนะ ฟึบ หืม สามารถหลบซ่อนร่างกายได้ด้วย ช่วงเวลายามมืดเช่นนี้เห็นทีข้าคงต้องเสียเปรียบเป็นแน่ ตรงนั้นเหรอ แกพลาดแล้ว ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นเพียงร่างกายไร้วิญญาณ จงรับชะตากรรมที่บังอาจมาย่างกราวเข้ามาที่นี่ซะ อ้อเหรอ ข้าว่าคนที่พลาดมันน่าจะเป็นแกมากกว่าเสียอีกนะ ของแบบนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก อุ๊ย ดูเหมือนว่าเจ้าจะพลาดอีกแล้วแหละ ฝากไว้ก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ ข้าเหมือนได้ยินอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่ออกมาเดินเล่นกับหมึกยักษ์เฉยๆน่ะ มันจู่โจมเจ้าด้วยหรือเปล่า นั่นจักต้องเป็นชิงเทียนแน่ๆ เขาต้องโกรธแค้นเจ้าแน่นอนเลยทำเช่นนั้น เอ๊ะ นี่เจ้าบาดเจ็บนี่ ไม่เป็นไรหรอกข้านี่เอง เดี๋ยวข้าจะรักษาให้เจ้าเอง ข้าบอกว่าไม่เป็นไรไง ชูชุน เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอก กลับไปนอนให้สบายเถิด ข้าขอโทษ มันเป็นเพราะข้าเองที่ทำให้เจ้าต้องมาลำบาก และก็ต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้ ข้ามันเห็นแก่ตัวเสียจริง อย่าพูดงั้นเลย เจ้าไม่มีความผิดอะไรหรอก แต่เจ้าทำไมเจ้าต้องเข้าใกล้ข้าขนาดนี้อยู่เสมอกัน ทำไมเจ้าไม่คิดถึงความรู้สึกของข้าบ้างนะ เจ้าแทบทำให้ข้าอกแตกตายอยู่แล้ว ข้ากลัวว่าข้าจะล่วงเกินเจ้า ชูชุนงั้นเหรอ เจ้าไม่ได้รังเกียจข้าสินะ ชูชุนมานี่สิ เจ้าจะทำอะไรกับร่างกายของข้าก็ได้นะ เพราะข้าคือคู่หมั้นของเจ้ายังไงล่ะ อย่าได้ฝืนใจอีกเลยยูหยาน เอ๊ะ ทำไมข้าถึงได้กลิ่น <laughs> เอ๊ะ ทำไมข้าถึงได้กลิ่นเลือดล่ะ เอ๊ะ เจ้า เลือดของเจ้ามันไหลออกมา รอเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไปเอาผ้าขนหนูซุบน้ำเย็นมาให้ จบกัน นี่มันนานมากแล้วนะ เหตุใดท่านลุงจึงยังไม่มาอีก นายท่านไม่สามารถมาได้เนื่องจากนายท่านป่วยหวัดกระทันหัน นายท่านเลยสั่งพวกให้ข้าน้อยทั้งสองมาดูแลท่าน ท่านลุงไม่สบายงั้นหรือ เดี๋ยวข้าช่วยรักษาให้เอง โอ้ ท่านไม่ต้องลำบากก็ได้นายท่านเพียงต้องการนอนพักฟื้น งั้นเราไปดูพ่อของเจ้ากันเถอะ มันคงได้เวลาแล้ว พวกเราต้องจับตาดูมันให้ดีอยู่ พวกมันอาจจะกำลังวางแผนอะไรอยู่ ถ้าเกิดมาเล่นตุกติกรีบรายงานข้าทันที และข้าจะไปจ้างคนเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันหนีไปจากที่นี่ได้ ยู ท่านพ่อท่านฟื้นแล้ว ท่านพ่อข้าไม่หนีท่านไปอีกแล้ว ข้าขอโทษ ท่านไม่ต้องห่วง ท่านจะต้องหายแน่นอน ข้าพายอดหมอชั้นดีมาให้ท่านแล้ว ข้าดีใจที่เจ้ากลับมา ท่านพ่อไหนข้าดูหน่อยสิ ท่านพ่อของข้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไรแล้วให้เขาพักสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทำไมถึงฟื้นขึ้นมาได้ล่ะ บ้าไปแล้ว เจ้าดูมันไว้ ข้าจะไปรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านเฟิง เข้าใจแล้ว ท่านจะไปไหนหรือ อ้าว เอ๊ะ ข้าว่าข้าจะไปห้องน้ำสักหน่อยนะ ถ้างั้นข้าขอฝากท่านไปซื้อของพวกนี้ได้ไหม หลังจากซื้อมาแล้วข้าฝากท่านผสมน้ำเข้ากับส่วนผสมและส่วนแบ่งเศษเสี้ยวหลังจิตวิญญาณนิดหน่อยเข้ากับมันให้มันไหลเวียน และต้องให้จอมยุทธพลังระดับปฐพีขั้น 6 เท่านั้นทำเท่านั้น เจ้าแค่อยากให้พวกข้าออกไปจากที่นี่ล่ะสิ ข้าไม่เห็นต้องมียาอะไรต้องใช้พลังระดับนั้นเท่านั้นทำเลย อย่าคิดว่าหลอกข้าได้นะ มีอีกหลายอย่างบนพิภพใบนี้ที่พวกเจ้าไม่เคยได้ยินและได้เห็น ท่านพ่อของภรรยาข้ากำลังได้รับความทุกข์ทรมานจากพิษวิญญาณเยือกเย็น หลังวิญญาณนั้นสามารถซับพลังหยินในสมุนไพรให้ไหลเวียนได้ แต่จะต้องใช้พลังของจอมยุทธระดับปฐพีที่แข็งแกร่งอย่างมากเพื่อทำมัน แล้วทำไมท่านจึงบอกว่าข้านั้นต้องการให้พวกท่านต้องออกไปจากที่นี่ล่ะ หรือว่าพวกเจ้าอยากจะฆ่าผู้นำตระกูลของเจ้าอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวข้าไปหาให้เอง ข้าเปลี่ยนใจแหละ ข้าว่าพวกเจ้าชักจะเชื่อใจไม่ได้แล้ว ข้าจะทำมันเองดีกว่าอ้าวแล้วข้าจะออกไปรายงานท่านเฟิงยังไงดีล่ะ หากมันออกไปมันก็จับตาดูข้าได้นะสิ ท่านไม่ออกไปทำธุระของท่านแล้วงั้นหรือ ข้าคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปทีหลังดีกว่านะ งั้นหรือ เช่นนั้นเชิญท่านนั่งตรงนั้นก็ได้เลย เดี๋ยวข้าไปชงชามาให้ เฮ้อ ข้าก็ไม่รู้ว่าไอ้เด็กนี่นั่นจะทำอะไร แต่ในเมื่อข้ายังจับตาดูแม่นางและพ่อของนางอยู่ เจ้าก็ทำอะไรไม่ได้ ข้าขอบคุณท่านมากนะ นอกจากท่านพ่อและท่านลุงของข้า ตระกูลของข้าก็ยังมีท่าน ที่คอยช่วยเหลืองานของตระกูลเรามาโดยตลอด ตอนนี้ตระกูลของข้ากำลังแย่ข้าก็หวังพึ่งพาท่านอยู่นะ ท่านชมข้ามากไปแล้วแม่นาง ข้าชงให้เสร็จลองดื่มชาสักนิดหน่อยเถิด ข้าคิดว่าข้านั้นไม่ควรได้ ท่านไม่ดื่มน้ำชาของข้าที่ชงให้หน่อยหรือ ข้ากลัวว่าข้าจะวางแผน ท่านกลัวข้าจะวางยาท่านหรือยังไงกัน ท่านโชท่านมิไว้ใจข้างั้นหรือข้าเข้าใจแล้ว เจ้ามิบอกข้าตั้งแต่แรกแล้วว่าเจ้าต้องการเช่นนี้ เจ้าคงอยากจะจุดๆๆกับข้า ชิ ขยะแขยง เจ้ามิเป็นอะไรใช่ไหม แน่นอน เหตุใดเจ้าจึงกลับมาไวเช่นนี้เล่า หากเช่นนี้จะไม่ถูกสงสัยเอาหรือ พวกมันกำลังวุ่นกับการตื่นของพ่อของเจ้า ข้าก็เลยถ่วงเวลาให้มันรายงานช้าแค่นั้นเอง แต่ข้าก็ปล่อยมันไปเลยแล้วแหละ ตอนนี้มันก็คงไปรายงานแล้วล่ะมั้ง เอาเถอะเราจะมัวรีรอมิได้แล้ว จงเปิด เจ้าจะอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมล่ะ มาตรงนี้สิ ใช่เขตแดนวิญญาณงั้นหรือนี่เจ้าใช่แล้ว ถ้าไม่ใช่มัน ข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร ท่านลุงเหตุใดท่านจึงดูกังวลเช่นนั้นเล่า มีคนบอกว่าน้องชายข้าตื่นแล้วงั้นหรือถอยไปข้าจะไปพบกับน้องชายข้า ณ ตอนนี้ท่านพ่อตายังต้องการพักผ่อนอยู่ขอรับ ข้าว่าท่านควรจะมาใหม่ในครั้งหน้า เอ็งนี่มันว่าแต่ยูกับท่านโชไปไหนแล้วล่ะ แม่นางยูเอาไงดีล่ะ คือเมื่อคืนนางไม่ค่อยได้หลับน่ะ ข้าจึงวานให้ท่านโชไปส่งนางที่ห้องน่ะ ตอนนี้นางก็คงจะพักที่ห้องท่านโชก็คงจะเดินเล่นอยู่ข้างนอก ไอเด็กเวร หากน้องข้าตายยูหยานจะต้องเป็นของข้าเพียงคนเดียวเท่านั้น เอ๊ะ มือของท่านไปโดนอะไรมากัน คืนก่อนข้าไม่ทันได้ระวังตัวเลยโดนเทียนบาดน่ะ เป็นเช่นนั้นเอง เทียนอะไรบาดวะ จะว่าไปปลาหมึกมันชอบที่มืดและชอบน้ำนี่เนาะ มันจะไปอยู่แถวที่สว่างและโดนจุดเทียนไปโดนเผาบาดมือได้เช่นไรนะ เจ้าพูดอะไรของเจ้า อ๋อ ข้าคิดเพลินๆไปหน่อยนะ ช่วงนี้ข้าอยากกินทะเลหน่อยนะ ข้าต้องขออภัย แต่ข้าต้องไปเตรียมยาให้ท่านพ่อตาของข้าเสียก่อน เช่นนั้นข้าขอตัว ขอให้วันนี้เป็นวันดีของท่าน ฟุบ หยุดก่อน โปรดให้คนรับใช้ของข้าติดตามเจ้าไปด้วยคงจะดีกว่า ตอนนี้ตระกูลฉินอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ และน้องชายที่เป็นผู้นำตระกูลกำลังจะตาย หากเจ้ากำลังวางแผนร้ายคิดจะแว้งกัดข้าและหนีไปข้าจะทำเช่นไร เจ้าเป็นคนพูดเองว่าจะเป็นคนรักษาน้องข้าหวังว่าจะยอมรับแต่โดยดีนะ หากเจ้าหนีไปแล้วก็ท่านก็คงจะไม่มีแพะรับบาปแทนสินะ ในที่สุดก็เผยหางออกมาแล้วสินะ ครับ ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นไปตามที่ข้าคิดเอาไว้เสียจริงด้วย ท่านเองก็คงกลัวว่าข้าจะทำลายชื่อเสียงของตระกูลชิน โดยการที่ข้าเข้าไปป่าวประกาศว่ามีการสืบทอดตำแหน่งผู้นำคนใหม่อย่างไม่ยุติธรรม หากมีผู้คนรู้ผู้นำตระกูลคนใหม่ปลิดชีพน้องชายตัวเองเพื่อเป็นผู้นำคนใหม่ชื่อเสียงธุรกิจของตระกูลชินคงจะล่มละลาย เป็นแน่แท้ โอ้ ในเมื่อเจ้ารู้ทุกอย่างแล้ว ก็อย่าหวังจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเลย พิษงั้นรึ คืนก่อนข้าแค่ต้องการทดสอบเจ้าเฉยๆ คราวนี้ข้าขอเอาจริง เจ้าจะได้รู้ว่าเจ้าสมควรตายแบบไหนกัน ตอกทมิฬน้ำค้างแข็ง ระดับโลกวิญญาณขั้นเก้างั้นหรือ บ้าเสียจริง เสียดายนักที่ข้าไม่มีเวลาพอที่จะมาเล่นกับท่าน ขอบคุณที่มาส่งข้านะท่านลุง เอาไว้โอกาสหน้าข้าจะมาทดแทนบุญคุณที่ต้อนรับข้าอย่างดีเลยแหละ ไอเด็กเวรแกกล้านักนะ แต่สุดท้ายแล้วแกก็ไม่สามารถทำอะไรข้าได้ เพราะแกมันไม่มีหลักฐานบอกว่าข้าทำผิดไงล่ะ ยูหยานและเชียยูอยู่ที่นี่ นายท่านผู้โสชินและคุณหนูยูหายไปแล้วนะขอรับ ผู้โสชินหมายถึงพ่อของยูหยาน จูบข้าหน่อยสิยื้ออย่างนั้นแหละ ไปตามหาพวกมันให้ทั่วเมืองเดี๋ยวนี้เร็วเข้าไม่ว่ามีชีวิตหรือเช่นไรก็จงส่งตัวมันมาให้ข้าให้ได้เสีย จินเทียนคงค้นหาข้าไปทั่วเมืองแน่นอน บางทีข้าเกรงว่าสำนักหลินเองก็จะไม่ปลอดภัยทางที่ดีข้าพายุหยาไปที่เมืองตระกูลชูก่อนคงจะดีฝ่า โถ่เว้ยข้าดูถูกชินเทียนมากเกินไป ฟักพิษพวกนี้สามารถเจาะทะลุผิวหนังข้าเข้ามาได้เลย ยิ่งข้าใช้พลังวิญญาณมากเท่าไหร่พิษก็ยิ่งแพร่ไปได้เร็วยิ่งเท่านั้นอีกแค่นิดเดียวขอแค่อีกสักนิดก็ยังดี เอ๊ะ ชูชุนเจ้ามิเป็นไรใช่ไหม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขออภัยที่ครับที่เสียงติดขัดนะครับ